สวัสดีค่ะ TRT Tech รีวิววันนี้นัดจะมารีวิวคีย์บอร์ดจากแบรนด์ Royal Cut นะคะ เป็นรุ่น RK M แปดเจ็ด มีฟังก์ชันครบแล้วก็ดีไซน์แปลกใหม่สวยงามนะคะ คีย์บอร์ดที่ให้ knob มา สอง ปุ่มแยกการทำงาน มีจอมาให้ไซส์ขนาด ที เค แอล ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ เป็นไซส์ที่ตัด numpad ด้านข้างออก แต่ให้ปุ่มฟังก์ชันด้านบนหรือปุ่มการทำงานต่างๆ มาอย่างครบครัน ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ ที่ทาง TRT Tech นำเข้า ดีไซน์ของสีนี้นะคะ จะเป็นสีของรุ่น Famicom นะคะ จะมีอีกสีหนึ่งจะเป็นสีฟ้าขาวนะคะ จะเป็นรุ่นของสี Ocean Blue นะคะ ตามรูปที่นัดขึ้นให้เลย ส่วนของสี Famicom เนี่ยจะให้อารมณ์แบบสีแดงขาว ดีไซน์นะคะ ในส่วนของตัวปุ่มด้านบนจะเป็นปุ่มกดเปิดปิดนะคะ ให้ทำการกดค้างไว้ประมาณ สามถึงห้า วินะคะ เป็นการเปิดปิดเชื่อมต่อไร้สายของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ส่วนปุ่มต่างๆ เหล่านี้จะเป็นตัวหยุดเพลง เพิ่มเพลง ลดเพลง หรือว่าข้ามเพลงนะคะ เป็นปุ่มฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งตรงด้านนี้จะเป็น knob นะคะ knob ที่ใช้สำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แยกการทำงานอย่างชัดเจน ส่วน knob ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าของตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวหน้าจอนะคะ ในส่วนของด้านหลัง จะมีตัวปรับระดับให้ สอง ระดับนะคะ ถ้าเกิดทุกคนรู้สึกว่าเตี้ยเกินไปก็ปรับระดับขึ้นมาได้ สอง ระดับ แล้วก็มียางกันลื่นให้ สี่ จุด ด้านบนคีย์บอร์ดตรงนี้นะคะ จะมีตัวช่องเก็บ ยู เอส บี Wireless สำหรับตัวเชื่อมต่อนะคะ แบบนี้ และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A นะคะสำหรับไว้ชาร์จมือถือตอนเราเล่น หรือว่าเอาไว้เป็น hub ได้นะคะ แต่การใช้งาน ยู เอส บี ตัวนี้ต้องเป็นการใช้งานแบบสายของคีย์บอร์ดนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Type C ก็คือเป็นการทำงานแบบเสียบสายนะคะ สายของตัวคีย์บอร์ด Type C เข้านี่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเข้าคอมพิวเตอร์นะคะ การทำงานของปุ่ม knob นะคะ ตัวริมสุดขวามือจะเป็นการทำงานในส่วนของตัวเสียงอุปกรณ์เท่านั้นนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงในการหมุนหรือว่ากดลงไปเป็นการปิดเสียงนะคะ แล้วก็ตัว knob อีกตัวหนึ่งจะเป็นการตั้งค่าตัวคีย์บอร์ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของ Bluetooth เชื่อมต่อ Wireless สองจุดสี่ หรือสายนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Home เราเลือกได้ แน่นอนว่าหน้าจอตัวนี้สามารถใส่ GIF ได้ ถ้าเราต้องการใส่ GIF ให้เราหมุนไปที่ GIF แล้วก็เลือก แล้วก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ RK มานะคะ ตัวไฟโหมดไฟ อาร์ จี บี เราสามารถเลือกสีได้ที่ตัว knob เลย speed ไฟ อาร์ จี บี เลือกได้นะคะ ตัว knob นี้ใช้งานค่อนข้างง่าย เราแค่หมุนหมุนเลือก speed เลือกไฟได้เลย แล้วก็สามารถตั้งนาฬิกาได้ Time Setting นะคะ เรากดเลือกตั้ง หมุน เพิ่มเวลาลดเวลา เสร็จแล้ว เขาจะมีให้กด ว่าเราจะ save ไหมมาตรงนี้แล้วเราก็หมุนให้กระพริบที่ save แล้วก็กด เป็นการ save เวลาให้ตรงกับตัวเครื่องหรือเสียบสายการทำงานก็จะลิงก์กันนะคะ เวลาตัวคอมพิวเตอร์ อันนี้คือการทำงานของตัว knob สองปุ่มนะคะในการใช้งานโหมดไร้สายต่างๆนะคะสำหรับ RK ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวขนาดที่ เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะสามารถใช้งานยาวๆได้ถึง หกสิบ ชั่วโมง ถ้าเกิดเปิดไฟ อาร์ จี บี ถ้าปิดไฟ อาร์ จี บี ไม่เปิดไฟเลยก็จะใช้งานได้ยาวกว่านั้นขึ้นไปอีกนะคะ ได้เป็นภาษาไทยอังกฤษแบบนี้ สกรีนไทยอังกฤษแบบนี้นะคะ แล้วสวิตช์ที่ได้มาจะเป็นครีมสวิตช์ของ RK นะคะ Keycap เป็นแบบ พี บี ที นะคะ เป็นโปรไฟล์ของ Cherry Profile สามารถทำการ Hot Swap ได้ ใช้อุปกรณ์ที่ให้มาแล้วก็ คีบขึ้นมาแบบนี้ Hot Swap ได้ทั้งแบบ สาม pin แล้วก็ ห้า pin เลยนะคะ ตัวคีย์บอร์ดมีการ mod โฟมมาให้แล้วทำให้การกด Feeling สัมผัสเนี่ยมีความแน่น การเชื่อมต่อโหมด Bluetooth นะคะ เราก็แค่หมุน knob มาที่ โหมด Bluetooth แล้วก็กดลงไปหนึ่งครั้ง ตัวคีย์บอร์ดจะค้นหาอุปกรณ์ Bluetooth ที่ต้องการเชื่อมต่อนะคะ อันนี้นะจะเชื่อมต่อกับมือถือให้ดู เมื่อเราเปิด Bluetooth ที่มือถือ อุปกรณ์ RK M แปดเจ็ด ก็จะขึ้นมา เรากดเชื่อมต่อได้เลย ก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็จับคู่กับอุปกรณ์ ก็เป็นการเชื่อมต่อ เรียบร้อย อันนี้ก็ใช้งาน Bluetooth ได้เรียบร้อยแล้ว หากเราจะเปลี่ยนไปใช้โหมด Wireless สองจุดสี่ เราก็ คลิกที่ knob ตัวนี้ แล้วก็หมุนไปที่ Wireless สองจุดสี่ นะคะ เสร็จแล้วก็นำตัว Wireless ตัวนี้นะคะ ที่เขาให้มา ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กช่อง ยู เอส บี นะคะ ก็เป็นการเชื่อมต่อได้เลย หากจะกลับไปใช้โหมดสายก็ทำเหมือนเดิมหมุน แล้วก็หาการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Mode เรากด ยู เอส บี Mode ก็จะเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Mode นะคะ มาลองใช้งานซอฟต์แวร์ของ RK กันนะคะว่าการใช้งานคร่าวๆเป็นแบบไหน การใช้งานซอฟต์แวร์ต้องใช้งานโหมดสายเท่านั้น เสียบสายเข้ากับคอมพิวเตอร์ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ลงมาแล้ว มันจะขึ้นชื่อรุ่น RK M แปดเจ็ด ติ๊กเข้าไปจะได้รูปภาพแบบนี้ได้หน้าตาแบบนี้เข้ามานะคะ ตัวนี้เป็นโปรไฟล์ ในการตั้งค่าเราเลือกได้สูงสุด สาม โปรไฟล์ สมมุติว่าโปรไฟล์หนึ่งไว้เล่นเกม โปรไฟล์สองไว้ทำงาน โปรไฟล์สามเอาไว้ตอบแชทในการที่เราตั้งค่า macro ไว้แล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นการตั้งค่า macro เราจะพิมพ์ macro ต่างๆ add macro ปุ่มไหน แล้วก็ตั้งค่าแล้วก็ add เข้าไปได้เลย และมาอีกหนึ่งช่องจะเป็นการทำงานของตัวสีไฟนะคะ สามารถเลือกโหมดสีไฟที่เราชอบได้ ซอฟต์แวร์ ตั้งค่าต่างๆได้หมดเลย และอันนี้จะเป็นโหมดสีไฟที่เรา custom แต่ละปุ่มได้เหมือนกันนะคะ อยากได้ปุ่มไหนสีอะไรก็ custom ได้ ซึ่งมีให้เลือกเยอะเยอะแยะมากมายมากๆ และที่นัดจะพามาดูก็คือตัว ที เอฟ ที ของหน้าจอนะคะ อันนี้นัดมีการ ทดสอบลงตัวไฟล์ GIF ไปแล้ว ตัวนี้สามารถรองรับได้ทั้งไฟล์ JPEG แล้วก็ไฟล์ GIF นะคะ แต่ไฟล์วิดีโอไม่สามารถรองรับได้ ให้เราถ้าเกิดเรามีไฟล์ GIF ที่เราต้องการหรือรูปที่เราต้องการนะคะ ให้เราทำการโหลด อันนี้ สมมุติว่าโหลดเป็นไฟล์ JPEG ตัวนี้ ขนาดไฟล์ไซส์นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็เลือกขนาดไฟล์ให้พอดีนะคะ มันก็จะมีจอให้เราเห็น สมมุติเราจะเลือกประมาณ ให้เห็นหน้าจอตรงนี้ รูป รูปภาพที่นัดสาธิตเนี่ย ติ๊กโอเค เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ ให้เรากด Apply ก่อนนะคะ ตัวจอตรงนี้จะเปลี่ยน เมื่อเรากด Apply ซอฟต์แวร์ก็จะมีการโหลดเข้าไปที่หน้าจอของคีย์บอร์ด เมื่อโหลดเสร็จแล้ว มาดูหน้าจอคีย์บอร์ด เนี่ยจะเป็นรูปที่นัดติ๊กเมื่อกี้นะคะ หรือถ้าใครมีไฟล์ GIF ก็ ติ๊กเข้าไปก็จะเป็นไฟล์ GIF ตรงนี้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็กด knob ตรงนี้ค่ะ เปลี่ยน ไปใช้เป็นแบบนาฬิกาก็ได้ ก็หมุนไปที่ในส่วนของ Home นะคะ ติ๊ก Home แล้วก็ Time ถ้าเราเลือก Time ก็จะเป็นโหมดนาฬิกา ถ้าเราเลือกไฟล์ GIF มันก็จะเป็นไฟล์คลิปที่เราลงในซอฟต์แวร์นะคะ ข้อจำกัดของตัวซอฟต์แวร์ RK นะคะ สามารถใช้งานแค่ Windows เท่านั้น ตัว Mac ยังไม่มีซอฟต์แวร์ของ RK นะคะ ถึงแม้ว่าตัวคีย์บอร์ดจะสามารถใช้งานกับ Mac ได้ Windows ได้ Bluetooth ต่างๆ ได้ แต่ซอฟต์แวร์ของ RK เนี่ยใช้งานได้แค่ Windows เท่านั้นนะคะ ใครจะโหลด GIF ไฟล์ GIF ทำงานตั้งค่ามาโครต่างๆ ก็เลือกตั้งค่า ได้ที่ Windows เท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวมาลองฟังเสียงสวิตช์ครีมของ RK กันนะคะว่าจะมีเสียงตอกตอกมากน้อยแค่ไหน หรือใครชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ก็มาลองฟังกันดู
ถ้าหากใครสนใจคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ หรือว่าคีย์บอร์ดรุ่นอื่นของ Royal Kludge นะคะ ก็ search ไปได้ที่ TRT Tech หรือช่องทางที่นัดทิ้งไว้ให้เลยนะคะ มีการรับประกัน สอง ปีจากผู้นำเข้าในไทยแน่นอนนะคะ แล้วก็ keycap ก็เป็นภาษาไทยด้วย ราคา RK M แปดเจ็ด ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามพันเก้าสิบ บาทนะคะ สำหรับวันนี้นัดก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ